Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงกันไหมคะ วันนี้หมอนทองก็มีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะคะ มาฝากทุกคนเช่นเดิมสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้โทรฟรีด้วยแต่ก่อนไปชมรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ โปรโมชั่นแรกนะคะ ในเครือข่ายของ ais นะคะ สามารถสมัครได้ ก็คือคนที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่ ลงทะเบียนใหม่ หรือย้ายค่ายมาในเครือข่าย ais นะคะ แพ็กเกจแรก เน็ตความเร็วไม่อั้นนะคะ ไม่ลดสปีด ความเร็ว สี่ เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้โทรฟรีในเครือข่าย ais นะคะ ถ้าต่างเครือข่ายเสียนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ แต่เราก็สามารถโทรไลน์ได้นะคะ Messenger Messenger โทรฟรี รหัสที่ใช้สมัครนะคะ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสามศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง แพ็กเกจนี้ขายดีมาก เพราะว่าความเร็วเป็น สิบห้า เมกะบิตนะคะ เพิ่มความเร็วขึ้น แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเลย ไม่จำกัดนะคะ ตลอดทั้งเดือน ราคาเพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่ซื้อซิมใหม่หรือย้ายค่ายมาก็สามารถสมัครได้เป็นระบบเติมเงินนะคะ ทุกแพ็กเกจนี้คือเป็นแบบเติมเงินนะคะ สามารถเติมเงินเข้าไปให้ครบ แล้วก็กดรหัสตามนี้ได้เลยค่ะ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สาม สำหรับคนที่ไม่เน้นโทร เน้นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะ ก็จะได้เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ ไม่อั้น ไม่ลดสปีดนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลย ราคาเดือนละ สามร้อย บาท สามร้อย บาทรวมภาษีเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ และทุกแพ็กเกจที่หมอนพูดมานะคะ จะเป็นการต่ออายุให้อัตโนมัติทุก ทุกเดือนนะคะ นาน หก เดือนนะคะ แพ็กเกจเน็ตความเร็วไม่อั้น ยี่สิบ เมกะบิตนี้นะคะ เดือนละ สามร้อย บาท มี Wi-Fi ais ฟรี แต่ไม่มีค่าโทรให้นะคะ ถ้าใครต้องการสมัครก็กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ สำหรับใครที่ซื้อแพ็กเกจโทรฟรีด้วยนะคะ โทรทุกเครือข่าย โทรฟรีนานครั้งละ สิบห้า นาที ส่วนเกินนาทีละ หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงนาทีที่ สิบห้า ให้วางสายแล้วค่อยกดโทรใหม่นะคะ หรือแพ็กเกจ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ได้โทรฟรีในเครือข่าย ais เฉพาะในเครือข่ายก็โทรนานครั้งละ สิบห้า นาทีเหมือนกันนะคะ ทุกๆแพ็กเกจที่หมอนบอกทั้งสามเลยเนี่ยเป็นระบบเติมเงินนะคะ แล้วต่ออายุให้อัตโนมัติทุก สามสิบ วันนาน หก เดือนนะคะ สามารถซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเติมเงินเข้าไปแล้วกดรหัสตามที่หมอนบอกได้เลยนะคะ หรือใครจะย้ายค่ายมาในเครือข่าย ais คุณก็สามารถสมัครแพ็กเกจเหล่านี้ได้เลยนะคะ หมอนว่าคุ้มมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ